สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางฮานอยนะครับวันที่ 17 นะครับก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลของวันที่ 16 กันก่อนนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก0ถึง9คัดได้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูผลฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ฮานอยพิเศษออก 67129 นะครับ 67129 นะครับวันนี้แนวทางของผมหลุดเลยเมื่อวานที่เข้าเต็มที่เลยวันนี้หลุดเกือบทั้งหมดเลย นะครับ ก็ไม่มีสักตัวเลยเนาะนะครับ แต่แนวทางผมก็พูดไปแล้วนะครับแต่ว่าได้0กับ8นะครับเลขเด่นให้บวกเพิ่ม1แต้มนะครับเป็นเลข9นะครับ ตัวที่มาก็คือเลข9เนาะแต่ว่าตัวที่ให้เน้นๆก็ถือว่าหลุดไปนะครับ0กับ8ส่วนฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกติออก70536 70536นะครับก็เห็นในที่เลข8เหมือนกันก็ไม่มาเนาะเลข8มาที่เลข0วิ่งลูดนะครับ แต่ก็ไม่มีเนาะนะครับเลข5ตัวประกบนะครับ เลข8ตัวแทนเข้ามาก็คือเลข3แต่จับก็มี3686นะครับ แต่ว่าผมจับไปที่เลข8ก็ถือว่าหลุดไปนะครับ ก็เข้า0วิ่งลูดเนาะออก05นะครับ ครับต่อที่ฮานอย VIP นะครับ VIP ออก301 14 301 แล้วก็14ครับก็ถือว่าแนวทางผมหลุดเลยวันนี้นะครับ มาดูแต้มรวมนะครับแต้มรวม3หน่อยครับพิเศษปกติ VIP นะครับ8กับ4ไม่มีเนาะก็ถือว่าแต้มรวมหลุดนะครับ พิเศษ ส่วนปกติมีไหมครับ8กับ4 8กับ4ก็หลุดเหมือนกันนะครับฮานอยปกติแต้มรวม ส่วน VIP ก็เข้าที่เลข4นะครับไม่ใช่ตัวเน้นเนาะ8ไม่มาวันนี้นะครับสำหรับ3หน่อยนะครับ เรามาดูชุดวินนะครับชุดวิน วินก็7129นะมีเลข9นะครับแต่ว่า ไม่มีเลข2ส่วนฮานอยปกติ ฮานอยปกติเข้าที่05ตรงๆเลยเนาะไปวิน ก็มี8มี9มีไป7นะครับ ก็เลยเข้าแค่05ตัวเดียวนะครับ ส่วน VIP นะครับ01กับ14มีทั้ง0มีทั้ง4แต่ไม่มีเลข1นะครับก็ถือว่าหลุดเหมือนกัน วันนี้ก็ถือว่าเข้าน้อยเดียวเนาะนะครับชุดบิน50 05นะครับฮานอยปกตินะครับ กับแนวทางในหลุดผมก็ต้องขอโทษสมาชิก FC ทุกท่านเลยเนาะสำหรับพิเศษ VA พิเศษกับ VIP นะครับวิ่งรูด นะครับเมื่อวานนี้ก็เข้ากันเต็มที่เลยเนาะวันที่15นะครับวันนี้ ก็หลุดเต็มที่เหมือนกันนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับก็เข้าแค่ฮานอยปกตินะครับ5005ชุดบินแล้วก็วิ่งรูดนะครับเข้าที่เลข0ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางในวันที่17นะครับแนวทางหลุดผมก็ต้องขอโทษสมาชิกอีกครั้งนะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับวันที่17เดือน9วันที่17เดือน9นะครับพ.ศ. 2568กับฮานอย แนวทางผมก็เอาพูดไปแล้วเนาะต้นคลิปนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็เป็นตัวเลขที่น่าเป็นไปได้เท่านั้นครับ น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ เรามาดูฮานอยพิเศษกันเลยนะครับฮานอยพิเศษ วันนี้เลขเด่น ผมให้ที่3กับ1ครับส่วนเลขเด่นให้3กับ1ผมก็จับไปที่เลข3เนาะนะครับจะเป็น30 31 32นะครับ30 31 32ครับส่วน3ตัวก็จับไปที่1 3 2ก็จุดนี้เนาะ2 3 3 2สำหรับฮานอยพิเศษนะครับ กลับไปกันต่อที่ VI ฮานอยปกติ ฮานอยปกติเลขเด่น เลขเด่นวันนี้ผมให้ที่6กับ9นะครับ ก็เน้นที่เลข6เนาะ กับ68 64ไปกับ68 69 60 3ตัวผมจับไปที่0 6 8ก็เน้นที่68เนาะ หรือว่า6กับ9จะมาด้วยกันครับ6กับ9ขาดกันไม่ได้ด้วยเนาะนะครับก็ระวังไว้นะครับ กับต่อที่ ฮานอย VIP นะครับ เลขเด่น นะครับเลขเด่นวันนี้ได้เลข2กับเลข8นะครับก็เน้นที่เลข8เนาะนะครับก็เจาะให้3ชุดเหมือนกัน เจาะที่83 84 85ส่วน3ตัวจับไปที่4 8 5หรือ4 5 8ก็ได้สามารถสลับตำแหน่งกันได้เนาะ ก็เน้นที่58แล้วก็มาดูแต้มรวม3หน่วยนะครับ แต้มรวม3หน่วยนะครับ วันนี้ผมให้รูด วันนี้ให้รูดที่ ผมให้รูดที่6กับ3นะครับเบิร์นก็6 6 3 3นะครับ ส่วนชุดวินนะครับก็เอาเลขเด่นทั้งหมดมารวมกันนะครับก็จะเป็น3 1 6 9 2 8 6 3มีแล้วเนาะนะครับ ก็จะได้ชุดวินชุดนี้เนาะ3หน่วย พิเศษปกติ VIP นะครับ ส่วน ตัวที่ผมเน้นให้วันนี้นะครับเน้นในที่เลข6นะครับ ตัวแรกเนาะเน้นในที่เลข6ก็ตามนี้นะครับใครที่รับแนวทางนะครับ ก็แคปไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ 17 เดือน 9 พ.ศ. 2568 นะครับ ก็ขอให้โชคดีทุกท่าน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ